เรือหลวงถลาง HTMS Thalang 9 เป็นหนึ่งในเรือตรวจการไกลฝั่งรุ่นใหม่ของกองทัพเรือไทย ที่สร้างขึ้นเพื่อเสริมกำลังทางทะเลให้มีความทันสมัยและพร้อมปฏิบัติภารกิจในทุกสภาพแวดล้อมทางทะเล โดยชื่อ ถลาง นั้นมาจากชื่อเมืองเก่าในจังหวัดภูเก็ต ซึ่งมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญของชาวไทยที่ต่อสู้ปกป้องแผ่นดินในอดีต การตั้งชื่อเรือตามถลางจึงเป็นการให้เกียรติและระลึกถึงวีรกรรมของบรรพบุรุษ การออกแบบและการสร้าง เรือหลวงถลาง 9 เป็นเรือตรวจการไกลฝั่ง Offshore Patrol Vessel OPV ที่ได้รับการออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง มีระบบอาวุธและเทคโนโลยีที่ทันสมัย รวมถึงสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการลาดตระเวน การคุ้มกันการต่อต้านการลักลอบ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล ตัวเรือมีการออกแบบให้ทนต่อสภาพคลื่นลมแรงในทะเลหลวง และสามารถปฏิบัติงานต่อเนื่องได้ยาวนาน เรือหลวงถลาง 9 ถูกสร้างขึ้นโดยอู่ต่อเรือของประเทศไทย เพื่อสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมทางเรือภายในประเทศ เป็นหนึ่งในก้าวสำคัญของโครงการพึ่งพาตนเองของกองทัพเรือไทย ที่มุ่งเน้นให้มีความสามารถในการต่อเรือรบด้วยฝีมือคนไทยอย่างแท้จริง ข้อมูลทางเทคนิค เรือหลวงถลางมีระวางขับน้ำประมาณ 1,900 ตัน ความยาวประมาณ 90 เมตร ความกว้างราว 13 เมตร และกินน้ำลึกประมาณ 3.5 เมตร ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง 2 เครื่อง ทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 25 นอต และมีระยะปฏิบัติการมากกว่า 3,500 ไมล์ทะเล นอกจากนี้เรือยังสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางได้1ลำเพื่อสนับสนุนภารกิจลาดตระเวนและกู้ภัย เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจการและปฏิบัติภารกิจได้ไกลขึ้น ระบบอาวุธและเรดาร์ เรือหลวงถลาง 9 ติดตั้งระบบอาวุธหลักเป็นปืนกลอัตโนมัติขนาด 76 มิลลิเมตรที่สามารถยิงได้ทั้งเป้าหมายทางอากาศและทางผิวน้ำ พร้อมด้วยปืนรองขนาด 30 มิลลิเมตรและปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตรสำหรับการป้องกันระยะไกล นอกจากนี้ยังมีระบบเรดาร์ตรวจการระยะไกล ระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติและระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลทำให้เรือสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ ภารกิจหลักของเรือหลวงถลาง เรือหลวงถลาง 9 ถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบ ทั้งการคุ้มครองอธิปไตยทางทะเล การป้องกันการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย การปราบปรามโจรสลัดและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล นอกจากนี้ยังสามารถทำหน้าที่คุ้มกันขบวนเรือสำคัญ รวมถึงภารกิจด้านมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัย เรือหลวงถลางยังเป็นกำลังสำคัญในการเฝ้าระวังและรักษาความมั่นคงในทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญของประเทศไทย โดยเฉพาะในเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศที่มีการจราจรหนาแน่น ความสำคัญต่อกองทัพเรือไทย การเข้าประจำการของเรือหลวงถลาง 9 ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพเรือไทย ทั้งในด้านเทคโนโลยี การออกแบบและการปฏิบัติการทางยุทธวิธีเรือหลวงถลางไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมเรือรบ แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงความสามารถของคนไทยในการสร้างเรือรบมาตรฐานสากลได้ด้วยตนเอง อนาคตของเรือตรวจการไกลฝั่งไทย เรือหลวงถลาง 9 เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเรือตรวจการไกลฝั่งรุ่นใหม่ที่กองทัพเรือไทยวางแผนจัดหาเพิ่มเติม เพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจครอบคลุมทุกพื้นที่ทางทะเลของประเทศไทย การมีเรือหลวงถลางประจำการทำให้ราชนาวีไทยมีศักยภาพสูงขึ้นในการป้องกันภัยและเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาค สรุป เรือหลวงถลาง HTMS Thalang 9 ไม่ได้เป็นเพียงเรือตรวจการธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความสามารถและความภาคภูมิใจของกองทัพเรือไทย ที่พร้อมจะปกป้องอธิปไตยและความสงบของทะเลไทยอย่างเต็มกำลัง เรือหลวงถลางจึงเปรียบเสมือนดวงดาวแห่งความกล้าหาญที่จะล่องไปบนผืนน้ำของไทยเพื่อรักษาความมั่นคงและศักดิ์ศรีของชาติให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน